กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ แนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ ของงวดวันที่ 16 นะคะ พี่น้องจ๋า แล้วค่อยมารับชมของวันที่ 18 กันนะคะ แอดมินก็ให้เด่น0กับ2นะ แนวทางเข้านะคะ พี่น้อง 66 นะคะ มาจริงๆ พี่น้อง 66 พดโพบุงโมสมโอ พี่น้อง ส่วนล่าง 76 นะคะ หลุดไปนะคะ เสียดาย 76 ไม่ได้เอานะคะ ส่วนบนนะคะ 12 นะคะ ก็มาเต็มๆเลยพี่น้อง นี่ไงแอดมินถึงบอกไงขอให้แตกบนล่างนะคะ ก็แตกบนล่างจริงๆนะคะ แตกเป๊ะๆเลยนะคะ เป็นไงล่ะ แอดมินบอกอยู่พี่น้องให้ติดตามไว้ แอดมินติดตามไว้เยอะๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ท่านใดที่เป็น FC เก่าของแอดมินนะคะ ก็ได้สุดซอยนะคะ ได้ บนล่างนะคะเนาะงวดก่อนก็เข้าแค่ล่างอย่างเดียวนะคะ งวดนี้แตกบนล่างนะคะ สุดๆเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ งวดวันที่ 18 ก็ขอให้แตกบนล่างนะคะ ถ้าไม่เชื่อแอดมินนะคะ ลองไปย้อนดูคลิปเก่าของแอดมินนะ ที่แอดมินลงให้นะคะ แอดมินจะลงเป็น 2 สูตรนะ สูตรนี้แล้วก็จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายก็เข้านะคะ ลองไปย้อนดูคลิปเก่านะคะ ของวันที่ 16 นะคะ แล้วจะได้รู้ว่าแอดมินไม่ได้โม้นะคะ ตัวเลขเหมือนกันกับที่แอดมินสรุปณตอนนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าเป็น FC ตัวยงของแอดมินนะคะ ก็จะรู้นะคะว่าแอดมินจะสรุปให้ทุกครั้งนะคะ โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันที่ 18 กันนะคะ วันที่ 18 นะคะแอดมินก็จะให้เข้า บนล่างนะคะ พี่น้อง แต่ว่า แน่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ไปนะคะ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC นะ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC ว่าแอดมินนะคะว่า ทำไมให้ตัวเลขแม่น ท้องหรือเปล่าน้องอะไรอย่างนี้นะคะปกติคนท้องจะให้เลขแม่นนะคะ สงสัยค่ะสงสัยคนท้องแน่นอนเลยนะคะ ท้องได้พี่น้องท้องลมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะหาพ่อให้ได้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ไม่แน่นะคะ โอเคนะคะงวดนี้นะคะแอดมินจะให้เด่นไปที่นะคะชุดวินจะให้ไปโค้งสุดท้ายนะ ให้เด่นไปที่7กับ2นะคะ7กับ2เราก็มาเจาะ7กันนะคะก็จะเป็น7 6นะคะ7 8 7 9นะคะสำหรับแอดมินไม่ต้องห่วงสำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC ของแอดมินนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ ได้แน่นอนนะคะ โมหลายเนาะพี่น้องโมหลายโพดโพบงโมสมโอเงืดหลายพี่น้องเงืดเงืดเงืดอีหลีตัวเลข เข้าบนล่างไม่มีคนดูนะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะพี่น้อง อันที่ไม่เข้าเลยนะคะคนดูก็เยอะเยอะนะคะพูดให้ฟังนะคะพี่น้องไม่ได้น้อยใจนะคะ <laughs> พูดเล่นนะคะพี่น้องก็แล้วแต่นะคะสำหรับใครที่โชคดีหรือมีบุญร่วมกันกับแอดมินนะคะก็ จะได้แนวทางของแอดมินไปนะคะ บุญเก่าที่เราสร้างกันมาเนาะพี่น้องจ๋า FC ของแอดมินทุกคนนะคะ ที่ได้แนวทางไปไม่ว่าจะเป็นฮานอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลาวพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ เนาะ29เอาไปแล้ว2รอบว่าจะเอา26พี่น้องนะ29มาแน่นอนเลยนะคะจะเอา26นะคะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องว่าจะว่าแอดมินทำไม เขียนบนหัวอะไรอย่างนี้ก็ไปกลับให้เลยนะคะ59นะคะแอดมินไปกลับให้เลยนะ แล้วก็จะเป็น70นะคะให้แค่นี้พอนะคะเบิ้ลนะคะงวดก่อนก็มานะคะงวดนี้ไม่แน่นะคะเบิ้ล เดี๋ยวค่อยให้ทีหลังก็ได้เนาะพี่น้องเบิ้ลอาจจะลงเป็นคลิปให้นะคะเบิ้ล <coughs> กันไว้ก็ดีนะคะเบิ้ลเนาะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นนะคะ7997นะคะ2992นะคะ 5995 นะคะ 7007 นะคะ 1 2 3 4 อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 7227 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า